วันนี้เรามารีวิวปืน M14 ใหม่ครับ คือปืนนี้ครับทุกคน นี่ โอ้โห แสงจ้าหน่อย นี่ก็คือปืน M14 ใหม่ครับทุกคนมาลองยิงกันเลย
Wow.
โคตรใช้ดีครับทุกคน ใช้ดีมากเลย ปืนนี้นะครับ ที่ผมถืออยู่รีวิวปืน M14 ใหม่ ใช้ดียังไง บวก damage 2ปืนนี้บวก damage 2บวกแม่นยำ1แล้วก็ลบ magazine นะครับ ซึ่ง magazine เนี่ยมันก็ไม่เห็นผลอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ได้ดีเลย เราดูด้วยความ สามารถครับทุกคน นี่ลูกคนล้มแล้วล้มแล้วกลัว ใช้ดีมาก จับไปสองคน นี่ครับ ใครอยากใช้ก็ไปสุ่มใช้นะครับ ผมได้มา24 ชั่วโมงครับ ก็ มารีวิวให้ดูกันก่อนเลย เราไม่ได้ลงไปโหมดโดดร่มนะครับ เรามาเล่นโหมด คาบแลนนะครับ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วก็รถบรรทุกผ่านหน้าบ้านเนาะ มาละ ไม่ใช่ฝนตกเลย
ลมมันพัดเว้ย
แป๊บนึง ไปแล้วทุกคน ใช้ดีมากครับทุกคน แนะนำครับ ปืน M14 นะครับ รีวิวปืน M14 นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ แต่อาจจะ ลงไปเลยนะครับ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกนะครับ ช่องผมเริ่มพัฒนาแล้วนะครับ เกี่ยวกับการทำปกช่องหรือ การทำเกี่ยวกับละครหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มพัฒนาแล้วนะครับ การทำปกช่องผมโหลด YouTube Studio มาแล้ว ผมก็ต้องแคปภาพแล้วก็ไปทำปกช่องให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะทุกคน นี่ก็คือปืนใหม่ M14 ครับทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาไปตัดต่อทำเป็นคำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็จะใช้ดีมากขึ้นครับทุกคน เราจะให้เห็นประกายนะฮะ นะครับ นี่แหละทุกคน ความสามารถท้าทายมากครับทุกคน เดี๋ยวผมทำปกช่องก่อนนะ นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวผมทำปกช่องก่อน โอเค ผมทำปกช่องเสร็จแล้วครับ เอาเพื่อนรัก เรากันเพื่อน เพื่อนเราจะยิง โอเค เพื่อนเราก็ยิงไปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe M14 ตัวนี้ใช้ดีมากครับทุกคน โหทุกคนผมมีอะไรจะบอกครับ ก็คือที่บ้านผมเนี่ยอากาศหนาวมากครับทุกคน ซึ่งอาจจะมีเสียงลมพัดหรือเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งอากาศหนาวมากด้วยครับทุกคน โคตรจะแสนหนาวครับ สำหรับวันนี้ผมกับน้องปรมาจารย์ที่ก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ น้องจันทาสวัสดีบ๊ายบายครับ จิ้ว